สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาไปเมืองสินค้าใหม่ของเฮาเด้อจ้า เฮาก็เดินมาเรื่อยๆแล้วจ้าสินค้าใหม่เฮาสิเป็นอหย่างเนาะโอ้ไปดูไปดูไปดูไปเมืองไปเมือง อันนี้พระคุณนายด้วยค่ะพระคุณนายกำลังเฮ็ดอีหยังคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ให้หญิงฝ่ามาดาฝ่าลงก่อน โอ้ยทางลงก็มีงานอยู่แต่หางบ่มักนะคะ อะค่ะสินค้ามาเป็นอหย่างคะคุณแม่
อย่าง ผักกระจงจ้า
ผักกันจอง
ผักพาย
ผักพายด้วยจ้าบ้านเฮาเอิ้นผักพายด้วยจ้าอันนี้เฮากำลังเตรียมการย้ายแปลงใหม่นะจ๊ะขยายแปลงใหม่นะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ก็สิลกมาเลยสิโยนมาให้อีฉันเก็บขึ้นรถสุกก็สิเอาไปสวนหมองพูนนะจ๊ะ
หอย
มันมีนะจ๊ะ มีหอยสลีพร้อม หอยสลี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 ลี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 ทุกคน หอยสลีจ้าหอยสลี
โอ้ เอาเข้าไป
<laughs> ก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เขามีสินค้าใหม่เด้อค่ะส่วนสินค้า บ่เก่าบ่แก่ปานใดก็เป็นผักขะแยงเด้อค่ะส่วนสินค้าเก่าๆเก่าๆก็สิเป็นพวกของเปสนี่ อยู่ ผาสแลมดำๆน่ะ แม่นจ้ะบรรยากาศทุ่งนาดีดีดีมากโควิดแบบนี้มาอยู่ทุ่งนาเด้อจ้าบ่มีโควิดบ่มีเชื้อโรคนะจ๊ะมีแต่เชื้อรา <laughs> แม่แน่นอน
มันญี่ปุ่นนี่ก็มีนี่มัน
มีมันญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ มีตะไคร้ มีผักขี้เหล็ก มีกล้วย มีอะไรบักม่วง โอ้ยเยอะแยะมากมาย คือสามารถมาท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้าสนใจมาท่องเที่ยวที่ทุ่งนาของช่องฟ้าอาริยานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางอีเมล Facebook หรือ YouTube หรืออะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ ทุกช่องทางค่ะ คือเดี๋ยวถ้าทางว่าสนใจอยากมาชมวิวที่ทุ่งนาอะไรประมาณนี้ ก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวรอตอบเดี๋ยวบอกเส้นทางไปนะคะ แต่ไม่จ่ายค่าเดินทางให้นะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอไป เฮ็ดเวียกก่อน เดี๋ยวอีแม่สิจมนะคะ เดี๋ยวมันสิคำก่อนนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการ โยนนะคะ เราจะโยนลงไปในทุ่งนาแล้วก็จะลงไปดำนะคะ ซึ่ง ยายแม่เราจะเป็นคนดำนะคะ โอ้ยยายแม่เราสวยจะตายไม่ดำหรอก แล้วก็จะโยนลงไปแบบนี้ ก็จะโยนลงไปแบบนี้ คือ ต้นมันช้ำมันอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเน้นราก โอ้โหเต็มรถเลยทุกคน ขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อน